วันนี้เรามาทานร้านอาหาร ตอนแรกว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นไปไปมามากลายเป็นเกาหลี ใช่เปล่าพี่อ๋องเป็นคนหา
เออ หลอกเการ้านเกาหลีชัดๆเลย ก็โอเค ก็ที่นี่มันก็คลึงคือกันนะเหมือนกับ เม็กซิกันทำอาหารไทย อันนี้เจอเกาหลีทำญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นมันได้ราคาที่นี่ไงเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ญี่ปุ่นเกาหลีมันก็มันก็พี่น้องกันนะจริงๆแล้วอาหารคล้ายคลึงกัน แต่นี้หนักไปทางเกาหลีมากกว่านะครับ ก็เนี่ยปีกไก่ทอดเนี่ยก็รู้เลยเกาหลี บิมบิมปับเนี่ยเกาหลี นะครับ เนื้อย่างพวกนี้เกาหลี คนญี่ปุ่นไม่ค่อยกินเนื้อย่างกัน เต้าหู้ มีไข่อะไรไม่อยู่ข้างบน สลัดยังเกาหลีเลย
สรุป
เกาหลีฮะ
<laughs> ชื่อร้านอะไรนะ
Japanese Grill
Wangyu Japanese Barbecue
อืม